สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannelV นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยากมาอยู่กับ Ufapro แปดสองครับผม มาอยู่กับสล็อตค่าย พี จี แล้วกันเนาะมาอยู่กับเกมใหม่ของเรามา เทศกาลหน้ากากครับผมมา มาลองของอีกสักหน่อยแล้วกัน มาวันนี้ก็ทุนมาแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมา auto ไปสิบครั้ง bet ห้าบาทครับผม ไปแบบทุนน้อยๆกันเลยเนาะ มาหนึ่งบาทครับผม มาก็ฝากติดตามช่อง PALMChannelV หนึ่ง กับ PALMChannelV สอง ด้วยนะครับผม มาสำหรับพวกสายไฮโล ไปครับ อืมฮึ มา มาหน่อย มาหน่อย สองบาทห้าสิบ อือหือได้เป็นสามบาทครับ ไป ไปเรื่อยๆครับผม ไม่รีบ ไม่รีบ มา เออ มา มางามๆหน่อย สวยๆหน่อย มาจัดมาหนักๆเลยครับ อือหือ เอา อือหือหมดไปครับผม ไปโตครับ มันจะไปไหนสักทีไหมครับนี่ <laughs> อืม ยังไงดอกนี้ โอ้โห ไปพอได้ไปต่ออยู่ ยังไง โอ้โห หน้ากากอีกแล้ว อือหือ มาเข้าโบนัสน้อย อยากเห็นหน้าตาโบนัสครับผม มา มาสิลูก มาสิลูก เอาสวยครับผม มา โขมาก็จัดให้เลยเว้ย โอ้โห แน่นอนครับผม <laughs> ได้ดังใจจริงๆครับผม โขปุ๊บได้ปั๊บครับผม มา อือหือบาทหนึ่ง อืม เอา สามบาท โอ้สิบห้าบาทครับ โอ้สี่สิบบาทแล้วยังไง อืม คูณสิบสองดอกนี้ โอ้โห ได้เท่าไรครับ อืม ได้ไปหนึ่งร้อยแปดบาท โอ้โห พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้เล็มครับ พอได้เล็ม มา โอ้โห จบละ ไปต่อครับ อือหือ บวกลบหมุนอีกแล้ว โอ้โห สวยงาม มา มาสิ เออ ก็มาสิครับ โอ้โห มา มาอีก จบแล้ว อือหือ มา โอ้โห ไม่มาครับผม เอ้า สวยครับผม ดอกนี้ อืม เก้าสิบเอ็ดบาทครับผม อือหือ รวมรางวัลทั้งหมดครับ วันนี้ได้ไปเท่าไหร่ อือหือ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ไปครับ อืม อีกศูนย์บาทห้าสิบ อืม อีกสามบาท โอ้โห ได้ไปสี่บาทครับผม ยังไง ยังไงดอกนี้ โอ้โห มาหน่อยเฮ้อ เออ มา มันเป็นยังไง อือหือ จบแล้วครับ มา งั้นก็เอาแค่นี้ก็พอครับผม ก็อย่าลืมครับผม ยูฟ่าโปร แปดสองครับผม ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องPALMChannelV หนึ่งกับช่อง วี สอง ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ